มาเปิดประเด็นค่ะคุณผู้ชม ลูกนัทประกาศสู้ต่อ ลั่นตาบอดแค่ข้างเดียวแต่ม็อบแพ้ไม่ได้ ขณะที่ทางครอบครัวแถลงต้องรักษามากกว่า 6 เดือนค่ะ จากที่เมื่อวานนี้นะคะ ทางครอบครัวของธนากิจอำนวย ได้ออกคำแถลงการกรณีบาดเจ็บของนายธนัทธนากิจอำนวย ซึ่งมีเนื้อหาระบุ ตามที่ได้ปรากฏข่าวสารเผยแพร่ทั่วไปเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2564 นั้นทั้งนี้นายธนัทธนากิจอำนวยได้รับบาดเจ็บที่บริเวณใบหน้าและดวงตาจากการดำเนินการควบคุมและสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่ณบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและแยกดินแดงกรุงเทพมหานครจนต้องเข้ารับการตรวจรักษาจากคณะแพทย์นายธนัทและครอบครัวธนากิจอำนวยขอขอบคุณคณะแพทย์ผู้ทำการตรวจรักษาและผู้เกี่ยวข้องทุกท่านตลอดจนญาติมิตรที่ได้กรุณาช่วยเหลือหรือติดตามสอบถามอาการบาดเจ็บของนายธนัทและความคืบหน้าในการตรวจรักษาด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีมาโดยตลอดในการนี้นายธนัทและครอบครัวขอเรียนต่อสาธารณชนว่าที่ผ่านมาทางครอบครัวและคณะแพทย์ผู้รักษายังไม่เคยให้ข่าวใดๆกับสื่อมวลชนหรือบุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกในครอบครัวฉะนั้นครอบครัวธนากิจอำนวยจึงขอแถลงข้อมูลตามความเป็นจริงโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะในประการแรกนายธนัทได้รับบาดเจ็บโดยมีบาดแผลฉีกขาดเป็นรูปครึ่งวงกลมที่บริเวณคิ้วขวาลักษณะเกิดจากการถูกกระแทกด้วยวัตถุของแข็งไม่มีคมลักษณะเป็นกระบอกกลมซึ่งคณะแพทย์ผู้ตรวจรักษาได้ตรวจวินิจฉัยแล้วพบว่านายธนัทมีแผลบวมช้ำที่เบ้าตาขวาและมีบาดแผลฉีกขาดที่คิ้วขวากระจกตาขวาฉีกขาดลูกตาขวาแตกจอประสาทตาขวาลอกจากนั้นนายธนัทจึงได้เข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บจากคณะแพทย์ด้วยการผ่าตัดแล้วปัจจุบันมีอาการเบื้องต้นปลอดภัยและทรงตัวแต่ยังมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการตรวจรักษาจากแพทย์เพิ่มเติมต่อเนื่องไปอีกเป็นเวลามากกว่า 6 เดือนโดยแพทย์มีความเห็นว่าภายหลังการรักษาเสร็จสิ้นแล้วดวงตาข้างขวาของนายธนัทจะไม่สามารถมองเห็นได้อีกครอบครัวธนากิจอำนวยขอเรียนว่านายธนัทได้เข้าร่วมการชุมนุมเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมซึ่งเป็นการใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 ได้บัญญัติรับรองเสรีภาพดังกล่าวไว้โดยนายธนัทมีเจตนาที่จะแสดงความคิดเห็นและชุมนุมอย่างสงบโดยยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีมาแต่แรกเริ่มโดยตลอดการร่วมชุมนุมนายธนัทได้แสดงออกและพยายามอย่างเต็มที่ในการป้องกันและหลีกเลี่ยงพฤติการใดๆที่อาจก่อให้เกิดความรุนแรงหรือความเสี่ยงต่อความรุนแรงความวุ่นวายและความเสียหายแก่บุคคลที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายดังที่ได้ปรากฏหลักฐานเป็นที่รับทราบโดยทั่วไป ทั้งนี้แม้ว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนหรือเจ้าพนักงานที่เกี่ยวข้องนั้นจะมีอำนาจหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายและดูแลความสงบเรียบร้อยในการชุมนุมแต่ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวโดยเคารพและคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพและความปลอดภัยโดยรวมของประชาชนผู้เข้าร่วมการชุมนุมอย่างไรก็ตามได้ปรากฏข้อเท็จจริงว่าในระหว่างการชุมนุมนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนได้เลือกใช้มาตรการในการสลายการชุมนุมหลายประการที่มีความเสี่ยงในการก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตหรือร่างกายของผู้เข้าร่วมชุมนุมเช่นการยิงแก๊สน้ำตาหรือการยิงกระสุนยางเข้าใส่กลุ่มประชาชนผู้ชุมนุมทั้งที่การชุมนุมดังกล่าวยังไม่ปรากฏข้อเท็จจริงหรือสถานการณ์การใช้ความรุนแรงถึงระดับที่จะเป็นเหตุให้รัฐบาลมีความจำเป็นต้องใช้มาตรการที่มีความรุนแรงในการสลายการชุมนุมดังกล่าวหรือหากแม้ปรากฏข้อเท็จจริงว่าในขณะนั้นอยู่ในสภาวะที่จำเป็นจะต้องใช้มาตรการยิงแก๊สน้ำตาหรือยิงกระสุนยางก็ตามการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ดังกล่าวก็จะต้องกระทำไปตามหลักการและมาตรฐานสากลกล่าวคือในการปฏิบัติการยิงแก๊สน้ำตานั้นต้องใช้วิธีการยิงแบบวิถีโค้งในลักษณะโปรเจกไทล์โดยต้องไม่ทำการยิงวิถีตรงหรือเล็งเข้าหาตัวบุคคลอย่างเด็ดขาดและในส่วนของการยิงหรือใช้กระสุนยางนั้นต้องเล็งยิงไปในบริเวณที่ต่ำกว่าเอวหรือบริเวณขาเท่านั้นทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นแก๊สน้ำตาหรือกระสุนยางต้องห้ามยิงจากที่สูงหรือว่ามุมสูงโดยเด็ดขาดซึ่งในกรณีของนายธนัทเกิดจากการยิงแก๊สน้ำตาที่ไม่ใช่การยิงแบบวิถีโค้งจนเกิดเป็นความเสียหายที่ไม่อาจประเมินได้นั่นเองดังนั้นนายธนัทและครอบครัวจึงเห็นว่าการใช้มาตรการสลายการชุมนุมดังกล่าวเป็นการใช้กำลังและเครื่องมือควบคุมฝูงชนที่เกินจำเป็นไม่ได้สัดส่วนที่เหมาะสมและไม่สอดคล้องกับแนวทางสากลในการจัดการและควบคุมฝูงชนทั้งยังเป็นการกระทำที่เกินสมควรแก่เหตุและไม่ชอบด้วยกฎหมายจนเป็นเหตุให้ประชาชนจำนวนมากรวมถึงนายธนัทได้รับบาดเจ็บอันเป็นการละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการชุมนุมของประชาชนด้วยเหตุนี้นายธนัทและครอบครัวจึงมีความประสงค์ที่จะใช้สิทธิในการดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งในคดีอาญาคดีแพ่งและคดีอื่นใดกับบุคคลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงและความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อนายธนัทเนื่องจากการใช้อำนาจหน้าที่การปฏิบัติการและการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายดังกล่าวจนถึงที่สุดในทุกวิถีทางโดยมีเจตนาเพื่อที่จะให้เป็นบรรทัดฐานและแบบอย่างในการปกป้องสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธของประชาชนตามรัฐธรรมนูญที่บุคคลย่อมมีสิทธิเสรีภาพที่จะแสดงออกซึ่งความคิดเห็นของตนและอยู่ร่วมกันในสังคมโดยสามารถแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้ รวมถึงเพื่อเป็นการปกป้องสิทธิและศักดิ์ศรีของนายธนัทและครอบครัวตามกรอบของกฎหมายและตามรัฐธรรมนูญโดยการดำเนินการดังกล่าวข้างต้นนี้นายธนัทและครอบครัวมิได้มีเจตนาและมิได้มีความประสงค์ที่จะให้บุคคลกลุ่มบุคคลหรือฝ่ายการเมืองใดนำไปใช้ประโยชน์ในทางการเมืองไม่ว่าในลักษณะหรือแง่มุมใดก็ตามครอบครัวธนากิจอำนวยขอเรียนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายธนัทถือเป็นความสูญเสียครั้งร้ายแรงของครอบครัวซึ่งทางครอบครัวธนากิจอำนวยหวังว่าการดำเนินการใดๆต่อจากนี้จะช่วยไม่ให้เกิดความสูญเสียหรือความรุนแรงในลักษณะเดียวกันต่อบุคคลหรือประชาชนที่ต้องการแสดงออกทางความคิดเห็นของตนโดยสงบและปราศจากอาวุธโดยขอยืนยันว่าการใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญของประชาชนต้องไม่ถูกขัดขวางหรือคุกคามโดยรัฐรวมทั้งการใช้อำนาจหรือการปฏิบัติงานของหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ของรัฐตามกฎหมายต้องเป็นไปตามแนวทางสันติวิธีและเป็นไปตามหลักสากลโดยหลีกเลี่ยงการใช้กำลังหรือการทำให้เกิดความรุนแรงใดๆต่อมาค่ะทางด้านของไฮโซลูกนัทได้โพสต์ข้อความภายหลังแถลงการของครอบครัวอีก2ข้อความเปิดเผยถึงจุดยืนการต่อสู้ภายหลังจากนี้ด้วยว่าดวงตาหนึ่งข้างที่ดับไปตลอดกาลแต่ผมไม่เคยมองเห็นชัดเจนขนาดนี้มาตลอดชีวิตยังมีอีกมากมายหลายชีวิตที่กำลังทุกข์ทรมานยังมีอีกมากมายหลายชีวิตที่ต้องสูญเสียยิ่งกว่าที่ผมสูญเสียชีวิตเขาเหล่านั้นจะไม่มีวันกลับเป็นเหมือนเดิมได้อีกไม่ว่าจะเพราะด้วยความสูญเสียจากการสลายการชุมนุมอย่างรุนแรงของรัฐหรือแม้แต่เพราะแค่การเมืองที่แย่ผมอยากให้กำลังใจทั้งหมดที่ส่งมาให้ผมมุ่งไปที่คนเหล่านั้นเพื่อที่เขาจะได้มีโอกาสลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งคนที่กำลังกรีดร้องเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นคนที่กำลังต่อสู้เรียกร้องในสิ่งที่ถูกต้องส่วนตัวผมแล้วผมตาบอดแค่ข้างเดียวชีวิตผมจะกลับไปเป็นสุขสงบสบายเมื่อไหร่ก็ได้แต่ผมจะขอสู้เคียงข้างทุกคนเพื่อเรียกร้องความถูกต้องนี้ต่อไปขอให้ทุกคนสู้ด้วยความเข้มแข็งสันติวิธีเพื่อชัยชนะของประชาชนเราจะแพ้ไม่ได้เราคือเพื่อนกันค่ะ
ขอฝากสินค้าทิศทางไทยไว้ด้วยนะคะ มีหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อ นอกจากจะได้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยแล้ว ยังได้ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน และเกษตรกรอีกด้วยค่ะ